อ่าสวัสดีครับพบกับพี่ตั้มใน Tamtoys Channel อีกแล้วนะครับวันนี้พี่ตั้มเอาแพ็คแบบนี้มานะครับก็คงรู้กันดีนะว่าเป็นโอเดนย่าอีกแล้วนะแต่ว่าคราวนี้นะครับจะมากับของเล่นที่มีชื่อว่าเซ็นต์เซย่านะเออนะไม่ใช่เป็นดราก้อนบอลเหมือนเดิมนะครับพี่ตั้มได้รีวิวไปแล้วนะครับในคลิปที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นดราก้อนบอล part สองนะที่เขาเรียกว่า ยี่สิบแปดจุดห้า นะใช่ไหมแล้วก็จะมี part แรกด้วยนะครับพี่ตั้มก็เคยรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันหายากเสียละก้ำเหลือเกินนะครับกับกับขนมโอเดนย่านี่แหละนะครั้งนี้นี่รู้สึกว่าจะถูกชะตากับพี่ตั้มนะครับคือพี่ตั้มเนี่ยหาซื้อได้เองในเซเว่นออนไลน์นะคือในคืนหนึ่งที่พี่ตั้มลุกขึ้นมาฉี่นะครับก็แม่ดวงสมพงษ์กันเปิดไปเจอพอดีเลยนะเอาเป็นว่านะครับก็เจอกันในในเวลาที่ปวดฉี่นั่นเองนะครับแต่ว่าไปหาตามร้านนะครับสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น นี่แหละหรือว่าออนไลน์นะครับก็ไม่มีนะครับที่ผ่านมาชุดโอเดนย่าที่เป็นดราก้อนบอลพี่ตั้มก็ซื้อผ่านพ่อค้าแม่ขายนะครับคือซื้อ resale มาทั้งนั้นเลยนะครับราคาก็จะถูกบวกขึ้นไปนะไม่ใช่ว่าเป็นราคาซื้อจริงขายจริงอะไรอย่างเงี้ยนะก็คราวนี้ก็สบโอกาสนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันเลยนะแบบแพ็คหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับพี่ตั้มสั่งออนไลน์นะครับเขากำหนดมานะครับว่าหนึ่ง Account เนี่ยสามารถสั่งได้ถึงห้าแพ็คเลยทีเดียวนะพี่ตั้มมีแบบนี้ห้าแพ็คเลยนะแต่ว่าพี่ตั้มเอามาให้ดูในครั้งนี้นะแค่หนึ่งแพ็คก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาเช็คเรทกันนะว่าในหนึ่งแพ็คเนี่ยมันจะมีหนึ่งการ์ด rare หรือเปล่านะแล้วก็การ์ด rare เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไหนยังไงกันบ้างนะครับเหมือนคราวที่แล้วที่พี่ตั้มได้รีวิวเจ้าดราก้อนบอลไปนั่นเองนะอ่ะก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มขออนุญาตวาร์ปมาตรงนี้เลยนะพี่ตั้มแกะออกจากซองเรียบร้อยแล้วนะครับโดยวางตำแหน่งเรียงตามซองดั้งเดิมเขาเลยนะครับจากซ้ายไปขวานะครับแล้วก็ด้านบนนะครับนับตั้งแต่ซองที่หนึ่งนะครับไล่เรียงกันไปเลยนะครับอ่าอันนี้นะครับหนึ่งซองสองซองนะครับจริงๆเขาประกบกันแบบนี้นะอย่างเงี้ยนะที่มานะครับพี่ตั้มก็แกะออกจากซองนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ไม่รู้นะครับไม่เข้าใจที่พี่ตั้มอธิบายก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ผ่านไปก่อนนะครับเอาเป็นว่าเรียงกันตามแบบนี้แล้วกันนะครับด้านบนด้านล่างนะครับแปดซองนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มซองที่หนึ่งกันเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มขอพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าซองเนี่ยมันมีความน่าสนใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะอ่ะเดี๋ยวพี่ตั้มหยิบมาดูใกล้ๆกันนะนี่ก็จะเห็นว่าสีทองอลามวิ้งแบบนี้เลยนะครับแรกสัมผัสเนี่ยนะครับแล้วก็ดูด้วยตาเนี่ยพี่ตั้มรู้สึกว่าเอ้ยมันดีกว่า สิ่งที่พี่ตั้มคิดเยอะเลยนะครับ เพราะว่าต้องกล่าวแบบนี้ก่อนนะครับ งานเซนเซย่าเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ทำได้นะครับ คืองานของเล่นเซนเซย่าเนี่ยมันมีความเป็นสีทองนะครับ โดยเฉพาะ character พวกเหล่าโกเซนต่างๆนะเนี่ยนะเนี่ยสีทองพวกนี้นะครับมันทำค่อนข้างจะยากมากๆนะครับ เป็นงานที่เรียกว่างานหินหรือว่างานปราบเซียนเลยนะ อย่างของเล่นบันไดอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นพวกโมเดล หรือว่างานพิมพ์ที่พี่ตั้มเคยเคยทำงานทางด้านงานพิมพ์อยู่เนี่ยนะสีทองเนี่ยก็จะเป็นสีที่มีปัญหาที่สุดนะแล้วถ้าโรงพิมพ์ไหนเนี่ยสามารถพิมพ์สีทองได้สวยแล้วก็เหมือนจริงเนี่ยนะโอ้โหลูกค้าแน่นตึมเลยนะเพราะฉะนั้นการทำสีทองเนี่ยของเหล่าโกนเซนเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปราบเซียนเอามากๆนะนี่นะครับแต่ว่าซองที่มาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างจะสวยสะดุดตาตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่างาน
Okay.
โอเดนย่านะครับที่จะพิมพ์สีทองของเหล่าโกนเซนเนี่ยน่าจะออกมาแบบ แม่สวยทีเดียวเลยนะครับก็ถือว่าครั้งนี้โอเดนย่าทำการบ้านมาได้ดีนะครับไม่ได้ทำมาแบบชุยๆสุกเอาเผากินเขาว่านะนี่สิงโตไอโอเลียนะก็จะเห็นว่ามันมีความสีทองนะครับแตกต่างจากด้านบนด้านล่างที่เป็น background แบบแยกกันได้เห็นเด่นชัดพอสมควรนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูซองที่สองกันบ้างเดี๋ยวจะแม่สวยอยู่แค่ซองเดียวหรือเปล่านะซองที่สองอ่ะเดี๋ยวดูคร่าวๆนะครับพลิกไปพลิกมานะครับอ่านมาดูพี่ชายบ้างนะครับไอโอลอสนะสจิทเลียสนะกับชูล่านะครับมาคู่กันอีกแล้วนะครับนี่วิงวับวิงวับเลยนะครับเออนะครับก็สวยดีนะครับแล้วก็แยกสีมาได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเนี่ยสีทองไอโอเลียไอไอโอลอสนะครับแล้วก็ชูล่าเนี่ยนะครับมันเหมือนคนละทองกันเลยนะคนละเฉดกันนะครับก็ทำให้เออมันดูแล้วดูดีอ่ะนะครับดูดีมากๆเลยนะครับกับ ซองอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเก็บได้ทั้งซองเลยนะครับ พี่ตั้มคิดว่าถ้าเราเนี่ยนะครับมาเก็บมาเป็นซองแบบนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวมาเปิดดูด้านหลังกันบ้างนะครับนี่นะครับก็จะเห็นว่าเขาก็ได้ทำมาเป็น เอ่อการ์ดนะครับแบบสารบัญให้ดูนะครับว่ามีอะไรยังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับในบรรทัดแรกก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับการ์ดหายากระดับพิเศษ เอส เอส อาร์ หนึ่งแบบนะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าแม่งโคตรหายากเลยนะครับเพราะพี่ตั้มยังไม่เคยเห็นเลยนะครับอันนี้นี่รู้สึกว่าแม่ไม่รู้จะมีบุญตาได้เห็นหรือเปล่านะครับแล้วก็ถัดลงมานะครับการ์ดแบบพิเศษปั๊มเงินทับทอง เอส อาร์ สิบเจ็ด แบบนะ ก็เข้าใจว่านะครับ ปั๊มเงินนี่ก็น่าจะเป็นแบบ character ที่เป็นพวก Gold Cross เอ้ยโทษทีเป็น Bronze Cross สินะครับ แล้วก็ถ้าปั๊มทองก็จะเป็น Gold Cross กันไปอะไรแบบนี้นะ ถัดลงมาอีกนะครับ ก็เป็นระดับ ที อาร์ นะครับ เป็นการ์ดแบบพิเศษนะ เงินแล้วก็ทองนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปั๊มนะครับ อันนี้ใช้คำว่าเงินกับทองนะครับ ก็มาทั้งหมด สิบเจ็ด แบบนะ อันนี้ก็จะเป็นระดับต่ำลงมานะครับ แล้วก็ไล่เรียงมาในระดับ อาร์ อาร์ นะครับ เป็นการ์ดแบบพิเศษนะครับ มี ยี่สิบ แบบนะ แล้วก็ระดับ R นะครับ ก็มี ยี่สิบ แบบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายนะครับ เป็นแบบธรรมดา N หรือ C นะครับ normal หรือว่า common นั่นเองมาทั้งหมด หกสิบสอง แบบ รวมแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แบบนะ เออ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดูแล้วน่าสะสมนะครับ เพราะว่าทำ list มาให้ดูว่าเออจะสะสมอะไรยังไงบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสะสมไม่ครบก็ตามนะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าจะมาเปิดกันทีละซองทีละซองกันไปนะครับ นี่แกะเลยนะครับ ซองที่หนึ่งโอ้โห แกะยากนะครับ นี่แกะตามพี่ตั้มนะครับ แกะจากด้านหลังแบบนี้นะครับ ใช้เล็บจิกลงไปนะครับ แล้วก็ แกะออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะได้ เก็บซองไว้ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ด้านหลังการ์ดนี่สวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นสีทองด้านนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ทองเงานะ แต่ก็มีความสวยงามในระดับหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวแกะมาดูเลยนะครับ นี่ครับ วางไว้ก่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะ ขออนุญาตโฟกัสนิดหนึ่งนะ อ่า ลุ้นดิ ลุ้นดิ จะมาเป็นซองแรกหรือเปล่า <laughs> เนี่ยครับ background มันเหมือนกันทั้งทั้งทั้งหน้าหลังเลย แล้วก็ประกบติดกันมาด้วยนะ เราจะไม่สามารถจับสัมผัสหน้าได้เลยนะ ตอนที่อยู่ในซองนะว่าเป็นการ์ดแบบไหนยังไงนะครับ คือเป็นด้านหลังเหมือนกันหมดนั่นเองนะ ดูสิ เลื่อนมาหน่อย เป็นยังไง เป็นยังไง มาไหม Gold Cross มาไหม สิ่งที่เราอยากได้ก็คือ Gold Cross นะ ระดับ เอส อาร์ กันไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่หวังเยอะนะ หวังสูงไปเลย <laughs> นี่นะครับ ก็จะเป็น น่าจะเป็นระดับ N แล้วนะ ด้านบนมาแบบนี้ ขอบสีเหลืองๆแบบนี้ เปิดลุ้นเปิดไปเลยดีกว่าว่ะ เฮ้ย มายังไง มายังไง Gold Cross ทั้งคู่นะครับ ถ้ามาแบบนี้นะครับ ก็เป็นไลบ้าโดโกนะ นี่นะ ท่านผู้เฒ่านะครับ แล้วก็ ชูล่านะครับ นี่ดาบ Excalibur ของเรานะครับ ก็เป็น Gold Cross ทั้งคู่เลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ นี่นี่ขนาดระดับ N นะ พี่ตั้มก็ว่ามันก็มีความสวยงามในระดับหนึ่งนะ นี่ก็วิบวับอยู่นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ตั้มให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ไลบ้าโดโกนะครับ อันนี้แค่ระดับ N นะครับ พี่ตั้มก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ มีความคมชัดระดับสูงนะ สีสันสดใสนะครับ อืมแล้วก็จริงๆแล้วไม่ได้ปั๊มนูนอะไรนะครับก็เรียบๆนะครับความเงางามก็ไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าไม่ได้เคลือบอะไรมาเท่าไหร่นะครับเป็นแค่กระดาษเงาๆพิมพ์สีสีนะ แล้วก็สีนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกเป็นสีเอ่อสีทองนะครับแต่ว่าจะเป็นสีออกแนวสีเหลืองเสียมากกว่านะครับแต่ว่ามันก็อยู่ในโทนที่รับได้นะถือว่า ไม่แย่ไม่แย่นะครับ นะอ่ะไลบ้าโดโก อ่ะต่อไปเป็นชูล่ากันบ้างนะครับนี่เอาให้ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยว จะไม่เห็นนี่นะครับก็เป็นพื้นเรียบๆนะครับไม่ได้มีรอยปั๊มนูนอะไรเลยนะครับก็ตามสไตล์การ์ด N การ์ด C นั่นแหละนะเนี่ยนะแล้วก็ สีที่มานะครับมันเป็นสีเหลืองที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงสีทองนะก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีความเหลืองคนละเหลืองกันนะนะก็ทำได้ค่อนข้างจะ ดูเป็น คนละสีนะแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นสีทองอยู่ ก็ถือว่ารับได้นะครับสองใบนี้ก็ถือว่าประทับใจเลยนะครับตั้งแต่ซองแรกที่ที่เปิดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการ์ด N การ์ด C ก็ตามสวยใช้ได้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูซองที่สองนะ กระเถิบมาอีกสักนิดนึงนะครับว่าเราจะได้เป็นการ์ดระดับแรกันหรือเปล่านะเดี๋ยวไปตัดกันเลยนะครับพี่ตั้มแกะจากด้านหลังเหมือนเคยนะ อือหืออือหือแม่แกะยากนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า เออเดี๋ยวเอากรรไกรมาจิกนิดนึงนะครับให้เป็นร่องนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยฉีกนะครับเนื่องจากซองเนี่ยมันมีความเหนียวค่อนข้างมากนะแล้วก็เอ่อเวลาตัดแบบนี้นะมันจะทำให้เรียบร้อยสวยงามนั่นเองนะ ซองจริงพี่ตั้มเคยแกะซองพวกการ์ดโปเกมอนอะไรพวกนี้มันจะแกะง่ายกว่านะอันนี้มันจะค่อนข้างเหนียว อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดมันเลยนะ นี่นะครับซองก็จะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสวยสมบูรณ์เลยนี่ อย่างนี้นะก็สามารถจะเก็บเอาไว้ได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะครับเมื่อกี้แวบๆไปแล้วรู้สึกจะเป็น N นะ <laughs> แล้วก็จะเป็นพวกบอลเซนนะไม่รู้ว่าตัวอะไรนะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกใบหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เป็น เป็นอะไรเป็น เป็น Silver Saint ว่านะครับสำหรับใบที่สองนะครับใบแรกจะเป็นบอลเซนนะเออ Silver Saint ตัวอะไรวะเนี่ยแปลกๆนะครับเป็นวูฟใช่ไหม เออ ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆสิ อ่านว่าอะไร คลออ๋อเป็นกี้เป็นเป็นนกกานะครับคลอนะครับเป็นอีกาเออครับ Silver Saint นี่พี่ตั้มไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่นะครับมันผ่านผ่านหูผ่านตาอ้าว เซนตุสนะครับแอนโดรเมดานั่นเองนะครับนี่นะครับแอนโดรเมดาชุนนะครับตัวนี้นี่เป็นตัวละครที่เป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนนะครับสำหรับใครที่เป็นเด็ก แอล จี บี ที คิว นะครับ <laughs> พี่ตั้มพูดผิดหรือเปล่านะเออนะครับอันนี้นี่ก็ถือว่ามาก่อนการนะครับกับเซนตุสนะฮะ แอนโดรเมดานะครับภาคหลังๆเนี่ยแอนโดรเมดาเขาโอ้โหเนื้อเรื่องเข้มข้นนะครับเขาไม่ใช่ตุ๊ดแต๋วนะครับภาคหลังนี่นะครับเขามี character ลึกลับนะครับแล้วก็โคตรโหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับสำหรับแอนโดรเมดาชุนนะภาคหลังๆนะไปติดตามดูนะครับไม่ขอ spoil นะครับว่าทำไมเขาถึงโหดสัตว์รัสเซียนะ ส่วนการ์ดนะครับมีความสวยงามที่ค่อนข้างจะอืมก็สวยนะครับมีความสีสดนะ contrast แบบจัดๆอะไรเงี้ยนะซึ่งพี่ตั้มมองดูแล้วนะครับถ้าติด contrast ให้อ่อนกว่านี้นะครับแล้วก็มีความสว่างอีกสักหน่อยนะก็น่าจะดีกว่า นะดูแล้วมันแบบมันมืดไปหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้มืดเยอะนะเพียงแต่ว่าเอ่อถ้ามันได้สว่างกว่านี้สักนิดนึงแล้ว contrast ให้มันต่ำหน่อยนี่ contrast มันจัดนะ เนี่ยลองดูเจ้าตัวอีกานะครับเนี่ยมันจะออกมืดๆไปหน่อยนะไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยนะครับ แต่อันโดเมดาชุนก็ก็สวยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าถ้าอย่างที่พี่ตั้มบอกก็จะจะสวยกว่านี้นะก็ ผ่านไปนะครับสำหรับการ์ด N นะ อ่ะต่อไปซองที่สามนะกันบ้างนะครับว่า เอ่อจะเป็นอย่างไรนะนี่นะครับหน้าซองแบบนี้นะแกะกันเลยนะเดี๋ยวเอากรรไกรเจาะเหมือนเดิมนะครับเวลาเจาะก็ระวังด้วย <laughs> เดี๋ยวไปเจาะโดนการ์ดนะเจาะแล้วก็ให้มันฉลับขึ้นไปด้านบนนะจะได้ไม่โดนการ์ดนะอ่าแล้วก็ฉีกตามแนว ของ รอยแนวตั้งของซองเลยนะอ่านี่นะครับก็ได้ซองมาสวยงามเลยนะอ่ะมาดูกันนะว่าจะเป็นตัวไหนยังไงนะ อ่าลุ้นกันหน่อยสิเฮ้ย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  แวบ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 ว่ะเฮ้ย เพกาซัสเพกาซัสอะไรวะ เพกาซัสเซย่าว่ะเฮ้ย โอ้นี่ไง น่าจะใช่การ์ด rare นะพี่ตั้มว่านะครับเพราะว่ามันมีการเคลือบนะคือมันดูแตกต่างจากการ์ดใบอื่นนะด้านหลังก็เหมือนกันเนาะ อืมนะครับมันก็มีความเงาวิบวับอยู่นะครับเหมือนเคลือบนะเคลือบเป็นโฮโลแกรมหรือเป็นการเคลือบเงามานะอะไรแบบนี้อันนี้อันโดเมดาชุนอีกแล้วนะ <laughs> ก็ซ้ำอีกแล้วนะครับนี่ก็เดี๋ยวดูนะครับ contrast ก็จัดเดี๋ยวลองเทียบดูกับ อันที่ได้มาซ้ำกันดูซิสีมันเหมือนกันไหมก็ค่อนข้างจะ มาตรฐานนะครับ มีการ คิว ซี ค่อนข้างดีคือสีเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ มีความ สีชมพูออกเข้มๆสดๆนะครับ contrast จัดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ในแนวเดียวกันเลยนะครับ ก็ถือว่ามาตรฐานดีนะครับ ไม่ได้แบบสีแบบ ผิดรูปผิดผิดแบบออกไปเยอะนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ก็สำหรับเปกาซัสเซย่านะ น่าจะเป็นใบที่เขาเอามาต่อกันมั้งนะ พี่ตั้มเคยเห็นในรีวิวนะครับ ในกลุ่มเพจของโอเดนย่านะครับ น่าจะต่อกันนะ เออเนี่ยเป็นห้าใบอะไรอย่างเงี้ยนะ ใบที่สองดากอนชิริวอาจจะไม่ได้มีขอบอะไรเงี้ย ก็มาต่อกับเปกาซัสเซย่าแบบนี้เลยนะครับ เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ สำหรับ number อะไรเนี่ยสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ต่อกันยาวกันไปอะไรอย่างนี้ ก็สวยดีนะ เดี๋ยวพี่ตั้มมาให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นการ์ดระดับ rare นะครับ ก็สวยงามเนอะมีการเคลือบโฮโลกงโฮโลแกรม คือจริงๆมันไม่ใช่เคลือบลักษณะเป็นเคลือบฟอมันจะเรียกว่าเคลือบเงาดีกว่านะครับ มันไม่ได้เป็นโฮโลแกรมลักษณะแบบวิ้งเงาอะไรมากมาย หรือว่าเป็นลักษณะสีลุ้งนะ เป็นการเคลือบเงานะ แต่ว่าเงาสวยดีนะครับ ใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าเสียดายไปนิดนึงนะครับ คือไม่ได้เป็นโกเซนอ่ะ เดี๋ยวดูซองต่อไปกันดีกว่านะ เดี๋ยวแกะ เออ นะ น่าจะเป็นระดับ R นะ พี่ตั้มว่านะครับ มันไม่ใช่อยู่ในระดับที่ที่สูงขึ้นไปอ่ะนะ เป็นระดับ แรระดับแรกเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซองที่สี่นะว่า จะได้แบบซ้ำๆกันหรือเปล่านะครับ เป็นระดับแรกัน อีกหรือเปล่านะ <laughs> หรือว่าจะเป็นแค่ระดับ C ระดับ N นะ อันนี้ซองนี้ขาดเลยครับ คือฉีกแรงไปหน่อย อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับ มาแล้วนะครับ ขอบขอบเหมือนจะเป็น โดโกป่ะ เป็นโกนะครับ เป็นโกเซนอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกใบหนึ่งอ่ะมุมตรงนี้มันก็เป็นเซนเซย่าเหมือนกันนี่ว่าอ่ะมาดูมุมนี้ดีกว่าอ่ะอันนี้ก็เป็นโกเซนนะครับ เวอร์โกชากะนะครับ นี่นะครับมาแล้วครึ่งตัวแน่นอนนะครับ มาแบบจะลุ้นทำไมเนี่ยนะเวอร์โกชากะอยู่แล้วนะครับ ก็สวยงามมันไปแบบนี้นะครับ สวยเลยนะครับ เป็นไอดอลนะครับ มีไอดอลเป็นบุดด้าเรานั่นเองนะครับ กับเวอร์โกชากะนะครับ แล้วก็ โดโกอีกแล้วนะครับ ใบที่สองนะครับ ก็อืม ซ้ำนะ <laughs> เดี๋ยวขอดูซิว่าโดโกเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ กับการพิมพ์นะงานพิมพ์ไหนๆไหนๆมันซ้ำแล้วนะครับ ว่างานพิมพ์สี contrast อะไรพวกนี้มันเหมือนกันไหมก็ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็สีสันเหมือนกันเลยนะครับ ก็ถือว่า คิว ซี ใช้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นล็อตเดียวกันก็ไม่รู้นะครับ ถ้าลองเทียบต่างล็อตแล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวแกะซองต่อไปกันเลยนะครับ กับซองที่ห้านะครับ แถวด้านล่างกันบ้างนะ เจาะกันอีกแล้ว ตัดแบบนี้นะครับ โดนการ์ดชึบ <laughs> นะครับ ขาดนะครับ เซ็งเลยนะครับ ถ้าเป็นระดับ rare นี่ซวยเลยนะครับ ต้องระวังกันด้วยนะ อ้าว เอาออกมาเลยนะ อันนี้ซองยับนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรกันนะครับ อ่ะ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวขอโฟกัสนิดนึง เปิดขึ้นมาแบบนี้ ส้มๆมา มันดูเหมือนจะเป็นบอลเซนว่ะ เฮ้ย หรือว่าซินเวอร์เซนวะ ชื่อแปลกๆว่ะ เฮ้ย อะไรวะ ออริกา ออริกาโน่ป่ะวะ แคปเปล่า <laughs> นี่มันวงดนตรีวะ แคปเปล่าเซเว่นหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้มันซิลเวอร์เซนนะครับ แต่ว่าเป็นซิลเวอร์เซนที่ผ่านทางมานะครับ <laughs> พี่ตั้มไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับในเรื่องนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มดาวสักกลุ่มหนึ่งอ่ะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งดีกว่าครับ นี่สิ่งที่เราอยากได้โกเซนนะครับ Princess Aphrodite นะครับ ก็เป็น เอ่ออะไรนะปลาทองนะครับ หรือกลุ่มจากราศีราศีมินนะอ่าก็เป็นคนที่ออกแนวโกเซนตุ๊ดนะ ก็เป็นผู้นำของผู้มาก่อนการอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวผู้ชายสายวายอะไรอย่างนี้นะนี่นะครับ ก็มาดูสีทองนะครับ ก็สวยงามนะครับ เป็นสีทองที่จะออกเป็นเหลืองๆซะหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในคอนเซปต์ที่เป็นสีทองอยู่ยังพอรับได้นะครับพี่ตั้มว่าเป็นการ์ดเอ็นที่ค่อนข้างดีนะครับ เออถ้าเป็นการ์ดในระดับที่เป็น R หรือ เอส อาร์ พี่ตั้มว่าโหคงจะสวยกว่านี้แน่นอนนะ หรือว่าอาจจะต้องดูนะ เขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ อันนี้นี่ก็ถือว่า เป็นแบบระดับ normal นะเนาะอ่ะต่อไปดีกว่ากับซองที่หก เปิดมาหน่อย นะครับเหมือนเดิมนะครับ ประกบหน้ากันมาแล้วเดี๋ยวลุ้นกันเลยนะครับว่าออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ลุ้นออกมาปุ๊บ โอ้โห พี่ปูมาเลยนะครับ ไม่ใช่พี่ปูพงศิษฐ์นะครับ พี่ปูเดสมาร์กนะครับ แคนเซอร์นะครับเดสมาร์กนะเออต้องอ่านแบบนี้นะครับ ก็เป็นปูแห่งยมทูตนั่นเองนะครับ ก็เป็นราศีอะไรกรกฎนะครับ พี่ปูอ่ะตัวต่อไปเป็นอะไรกันบ้างนะครับ เฮ้ยเพกาซัสครอสนะเพกาซัสครอส อ่ามานะครับ ก็น่าจะเป็นเปกาซัสนั่นแหละนะ แต่ว่าเป็นรูปแบบ cross อ่าเป็น object นั่นเองนะ ก็สวยดีนะครับ พี่ตั้มชอบเลยนะครับ คือเออพี่ตั้มชอบคอนเซปต์แบบนี้นะครับ บางทีเราอยากจะรู้ข้อมูลนะครับว่าอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนเป็น character idea ดีนะครับ ว่าพอจากชุด cross นะ เวลาเราเห็นอยู่ในชุดของของเอ่อ character นะครับของพระเอกแล้วเนี่ยพอมาเอาออกมาเก็บเป็นชุด cross เนี่ยมันก็สามารถเป็นชุดเป็นกลุ่มดาวราศีม้าบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเปกาซัสได้เลยนะครับ สวยดีนะ อันนี้คอนเซปต์นี้พี่ตั้มซื้อนะ อยากให้ทำแบบนี้นะครับ มีทั้งชุด cross ด้วย มีทั้งชุด cross ที่อยู่บนบนคนด้วย แล้วก็เป็น object ด้วยอย่างนี้ดีนะอ่ะซองต่อไปนะครับซองที่เจ็ดแล้วนะครับ โอ้โหมามายังไงมายังไงมายังไงมันดากอนชิริวนี่หว่าแต่ว่ามันจะมาแบบไหนโอ้โหนะครับก็ ชิริวมาในชุดเด็กบ้านๆนะครับก็ไม่ได้ใส่ชุดคงชุดคอสมานะครับโอ้เป็นเด็กบ้านนั่นเองนะครับชิริวชุดนี้นะครับน่าจะมีซีรีส์ที่มันแบบว่ารวมๆกันนะครับมีทั้งเซย่ามีทั้งเฮียวงะ ชุนอะไรพวกนี้ที่จะใส่ชุดบ้านๆกันมานะครับอืมอันนี้ก็ เป็นแบบ คอนเซปต์เด็กบ้านๆกันไปนะครับส่วนอีกใบหนึ่งก็ซ้ำนะครับกับเซนตุสนะครับ เป็นโกเซนนะครับนี่ก็เหมือนเดิมนะครับเอค่อนข้างจะซ้ำกันนะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกซองดีกว่านะครับว่าซองสุดท้ายเนี่ยแม่มันจะมีแบบ เซอร์ไพรส์นะครับเป็นการ์ดระดับ rare ออกมาสักใบหรือเปล่านะครับแต่ว่าแม่มันก็ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะในประวัติศาสตร์ชาติไทยเราไม่น่า <laughs> ไม่น่าจะมีนะกับการ์ดที่มันจะแบบซ้ำแบบ rare อะไรก็ออกมาขนาดนี้มั้งนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคู่นี้จะเป็นอะไรยังไงนะครับที่แน่ๆเมื่อกี้แวบๆมาแล้วนะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยแม่มันจะดูเหมือนเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ปึ๊บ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 คามิลคาคามิลอ่านะครับอควาเรียสคามิลนะครับท่านอาจารย์คามิลของเรานั่นเองนะครับนี่นะครับก็ยังไม่ได้นะครับก็มาแบบ ครึ่งตัวนะนี่ก็เป็นโกเซนอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ได้นะครับก็สวยงามนะครับ ใบนี้น่าจะเป็นซินเวอร์เซนว่าขาวๆออกมาประหลาดประหลาดแบบนี้นะครับดูแล้วเหมือนกับไม่เต็มใจวาดนักเท่าไหร่นะครับ กับ How Asteroid นะครับโอ้โห S เอสเทริออนอะไรสักอย่างเลยนะครับโอ้โหแม่งชื่อน่าจะเป็นกลุ่มดาวสักกลุ่มหนึ่งนะครับบนท้องฟ้านั่นเองนะครับอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับแม่นะครับแต่ชุดเขานี่แบบดูแล้วไม่ค่อยปกป้องอะไรสักเท่าไหร่นะครับกับกับชุดของเขานะครับดูแล้วไม่ค่อยเต็มใจวาดนักนะซินเวอร์เซนนะครับก็จบไปนะครับประมาณแบบนี้แล้วกันนะครับกับแปดซองนะครับที่มาในแพ็คแบบนี้นะก็สรุปนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมาในซองที่สามนะก็จะเป็นการ์ดในระดับ rare นะครับแต่ว่าเราก็ได้เป็นระดับ rare ในขั้นแรกนะครับก็เป็นในรูปแบบ R นั่นเองนะครับ ไม่ ไม่ไม่ไม่รู้ว่าคราวหน้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มอาจจะลองดูสักแพ็คหนึ่งนะครับว่ามันอาจจะได้ในระดับที่เป็นดีขึ้นไปเดี๋ยวเรามาดูว่าพอพิมพ์เป็นโกเซนอะไรแบบนี้นะมันจะสวยงามกว่าเดิมหรือเปล่านะ ซึ่งอาจจะดูเป็นสีทองมากขึ้น อะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวยังไงคงจะต้องเปิดอีกแพ็คหนึ่งแหละนะครับก็จะได้เห็นกันชัดๆไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าเอมันจะออกมาสีทองสวยงามแค่ไหนอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนแล้วกันนะครับว่าใน อี พี นี้เราได้อะไรกันบ้างนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เห็นเลยนะครับก็คือเราจะได้การ์ดในระดับแรหนึ่งใบ เนาะหนึ่งใบก็คือนี่ไงนะครับที่เราได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะการันตีแล้วเนอะว่าถ้าเราซื้อแพ็คแบบแปดซองอะไรอย่างเงี้ยก็การันตีกันไปหนึ่งใบนะแล้วก็ส่วนตำแหน่งที่ออกนะก็ไม่รู้จะเป็นแบบนี้ในทุกๆแพ็คหรือเปล่านะครับก็คือในตำแหน่งที่สามนั่นเองนะก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปเลยแล้วกันนะครับเพราะยังไงอยากเปิดให้ได้สีทองเหมือนกันจะได้รู้ว่ามันพิมพ์ดีไม่ดียังไงนะรวมถึงงานพิมพ์นะครับที่ออกมาในระดับ N นะพี่ตั้มก็พูดไปแล้วทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวคราวหน้าเจอกันไปแล้วครับสวัสดีครับ